รอก Daiwa Garuda ครับ เบอร์ 3,000 นะครับ แขนคู่ตกหมึกนะครับ คัน Daiwa นะครับอิมเมอรันดานะครับ นี่ครับเหยื่อกล้วยครับ กล้วยน้ำว้าเรานี่แหละครับ กินแล้วครับ กินแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
ถ้าผมตกปลาสวายขนาดนี้ได้ปลาหมึกที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับผมนะครับวัด Fishing Freestyle นะครับ วันนี้มี รอกนะครับกับคันตกหมึกนะครับ ที่น่าสนใจนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ได้ทำคลิปตกปลาหมึกไปนะครับ โดยใช้รอกจีนนะครับ ก็มีเพื่อนๆสนใจนะครับ เข้ามาชมกันเยอะเลยนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ยินดีนะครับที่จะ ไขข้อข้องใจนะครับ ที่ถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะหาข้อมูลให้นะครับ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นชุดตกปลาหมึกนะครับ ที่มีราคาแพงขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ ประมาณระดับกลางๆนะครับ เหมาะกับการใช้งานนะครับ วันนี้รอกที่ผมมาแนะนำนะครับ ก็คือ รอก Daiwa Garuda นะครับ LT นะครับ 3,000 นะครับ CXH นะครับ DH นะครับ นี่นะครับ เป็นรอกสำหรับตกปลาหมึกนะครับ มี ชุดแม็กซิลนะครับสำหรับกันน้ำทะเลนะครับ นี่นะครับ ตัวรอกนะครับ ก็จะมีนะครับไดอะแกรมนะครับ อยู่ที่ฝาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ดีนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับ จะได้ไม่หายนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในรอกครับ ด้านในรอกก็จะมี ใบรับประกันนะครับ มาให้เหมือนปกตินะครับ แล้วก็มีใบลุ้นรางวัลแบบนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวมาดูตัวรอกกันครับ นี่นะครับ Daiwa Garuda นะครับ นี่นะครับ มาเป็นแขนคู่แบบนี้นะครับ แขนตัวนี้เป็นแขนเกลียวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราลอง ใส่ดูครับ นี่นะครับ เป็นแขนเกลียวนะครับ สีเป็นสีเหลือบนะครับ ออโรรานะครับเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ ลองดูนะครับ ไม่แน่ใจว่า กล้องจะโฟกัสให้หรือเปล่านะครับ ดูนะครับ งานเนี้ยบมากนะครับ สวยมากเลยนะครับเนี่ย เป็นสีออโรรานะครับ นี่นะครับ หมุนนิ่มมือมากนะครับ สวยงามนะครับ ดูนะครับ ดูด้านนี้นะครับ สวยนะครับ ทีแรกก็ลังเลว่าจะซื้อ รอกอีเมรันดานะครับ กับ Garuda นะครับ ก็เห็นเป็นสีออโรรานะครับ แปลกๆดีนะครับ ก็ลองสั่งมาใช้ดูครับ ตัวนี้นะครับเป็นรอกนะครับเบอร์ 3,000 นะครับ ที่ใช้เบอร์ 3,000 เพราะว่าต้องการที่จะตกปลาหมึกด้วยนะครับ แล้วก็ micro jig ด้วยนะครับ เผื่อไปเจอปลาใหญ่ๆนะครับ จะได้มีสายไว้สู้กับปลาได้นะครับ จะได้ใช้งานได้หลากหลายด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรอบ 6.2 ต่อ 1 นะครับ น้ำหนัก 230 กรัมนะครับ กำลังเบรก 10 กิโลนะครับ 1 รอบนะครับ เก็บสายได้ 93 เซนติเมตรนะครับ ลูกปืน 6 ลูกนะครับ จุสาย PE 1 นะครับ ได้ประมาณ 200 เมตรนะครับ นี่นะครับ เหลือๆเลยนะครับ ถ้าเป็น micro jig นะครับ แล้วก็ไปเจอปลาสละปลาอะไรใหญ่ๆนะครับ สู้ได้เลยครับ ผมก็น่าจะใส่สายอยู่ประมาณ 0.8 นะครับ สำหรับปลาหมึกด้วย แล้วก็สำหรับปลาด้วยนะครับ นี่นะครับ มาดูเสียงครับ เดี๋ยวดูเสียงครับ เป็นยังไงบ้าง เสียงดังดีมากนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงดังดีนะครับ แน่นปึกเลยนะครับ ขานี่ ขากว้างนี่ขนาดใหญ่เลยนะครับ น่าจะแข็งแรงนะครับ ดูการปิดครับ ฟังเสียงครับ ปิดเป็นปิดครับ อันนี้ นี่นะครับ ตรงนี้เขาจะเจาะระบายมาด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ สวยนะครับ ดีไซน์สวย แล้วก็น็อตที่ตัวเขานะครับ นี่นะครับ จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ไม่ได้เป็นสี่แฉกนะครับ แขนคู่ก็เป็นเหมือนอลูมิเนียมนะครับ แขนสวยนะครับ คล้ายๆรอกอีเมรันดาเลยนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเบากว่านะครับ สีสันก็สวยงามนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาคู่กับคันตกปลาหมึกนะครับ เดี๋ยวให้ดูคันตกปลาหมึกนะครับ นี่นะครับ ตั้งใจจะซื้อนะครับ มาใช้กับคันตัวนี้นะครับ คัน Daiwa นะครับอีเมรันดานะครับ คันตกปลาหมึกนะครับ นี่นะครับ คันตัวนี้มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีรอกนะครับ ก็เลยหารอกที่เหมาะๆมาใช้งานครับ นี่นะครับคัน Emerald Dart นะครับเดี๋ยวนะครับ นี่นะครับดูครับ คัน Emerald Dart นะครับ สีเหลือบนะครับโคนคันนะครับ ออโรรานะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ นี่ครับคันนี้ยาว8ฟุต6นะครับ PE 0.5 ถึง PE 1 นะครับ นี่นะครับ ดูสเปคหน่อยครับ น้ำหนักเหยื่อนะครับอ๋อใช้โยนะครับ โยขนาด 2.0 ถึง 3.5 นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ดูครับหน้าตาครับ สวยงามนะครับน้ำหนักเบามากนะครับคันชุดนี้นะครับ เดี๋ยวลองประกบนะครับกับรอกดูนะครับ คัน Emerald Dart นะครับ8ฟุต6นะครับคันตกปลาหมึกนะครับ กับรอก Garuda นะครับเบอร์ 3,000 นะครับนี่นะครับ ดูครับ ออโรรานะครับทั้งชุดไปเลยครับ สวยงามนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับ เบามากๆครับตัวนี้ตีปลาหมึกได้ทั้งวันนะครับ คัน Emerald Dart นี่สวยมากนะครับมี X Cross ด้วยนะครับเนี่ยครับถัก X Cross นะครับ ถักมาครึ่งคันนะครับ ช่วงโคนนะครับไม่ถึงครึ่งคันนะครับ สวยนะครับน้ำหนักเบามาก เดี๋ยวเราลองขึ้นสายนะครับ แล้วก็ลองเอาคัน กับคัน Emerald Dart นะครับคันตกปลาหมึกเนี่ยครับ กับรอก Garuda นะครับรอกตกปลาหมึกนะครับชุดตกปลาหมึกเนี่ยครับ ไปลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเราจะเอาไป test กับอะไรนะครับ แล้วก็คันจะเป็นยังไงผลจะเป็นยังไง ไปชมกันครับ
รอก Daiwa Garuda ครับ เบอร์ 3,000 นะครับแขนคู่ตกหมึกนะครับ คัน Daiwa นะครับ Emerald Dart นะครับ คันตกหมึกนะครับ8ฟุต6นะครับ เดี๋ยวลองดูกับปลาสวายครับจะเป็นยังไง มากับช่างซีดครับนี่ แล้วก็บาสชิมแกงครับนะครับนี่ครับเหยื่อกล้วยครับกล้วยน้ำว้าเรานี่แหละครับ มาหาปลาสวายครับ นี่นะครับ คัน Emerald Dart นะครับ รอก Daiwa Garuda นะครับ กินแล้วครับ กินแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับนี่ครับ คันเมลันดานะครับ นี่ครับดูครับ คันตกปลาหมึกนะครับ รอก Garuda นะครับ PE1 เพแลบนะครับ ดูครับดูครับ ดูครับดูครับดูครับ โอ้โหเข้าไม้ครับเข้าไม้ครับ เข้าไม้ครับเข้าไม้ครับ ถอยครับถอยครับท่ายากครับ ออกแล้วครับออกแล้วครับเมื่อกี้ติดไม้นะครับ ดูคันครับดูครับ อีครับคันตกปลาหมึกนะครับ8 ฟุต 6ครับอีเมลันดาร์ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ก๊อกสองก็มาครับก๊อกสองครับ บาสจับหางหน่อยบาส เดี๋ยวให้บาสชิมแกงควายครับ เดี๋ยวลากทางนู้น จับหางให้หน่อยอย่าดึงคันนะเดี๋ยวคันหัก คันอีเมลันดาร์นะครับ รอก Garuda นะครับเบอร์ 3,000 นะครับสาย PE1 Play Lab นะครับ ชุดตกปลาหมึกนะครับ วันนี้เอามาลองอัดปลาสวายให้ดูแล้วนะครับ สวายตัวนี้น่าจะมี 5-6 โลนะครับ ถ้าผมตกปลาสวายขนาดนี้ได้ปลาหมึกที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong?